มึงเห็นกูปะ
ขออยากปั๊มหน่อยพี่
บวกห้า
ใช่
ลุงยินดีด้วย
โอเค ไอสัตว์ไม่ตื่นเต้นเลยไอ้เหี้ยไม่มีอะไรเลย ไม่ตื่นเต้นสักนิดนึงเลย
บวกสี่
แต่พี่ครับ
เอาดีๆ
โอเคอันนู้นเอาอันอันนู้นเอาดีๆ กูเนี่ยบวกห้าบอกว่าดียินดีด้วยไอ้เหี้ย
พี่เต๋
คุย
อันไหนมันง่ายกว่ากันนะไม้ไงมันยากกว่า
ไม่ฉลามยากไอ้นี่พวกไอ้คอนยากกว่า
ไม้หรือเปล่าลุง
เอาเหรอ
เอ๊ะแต่ว่าไม่แน่นะพอๆกัน
แต่ว่าฉลามของใช้เยอะกว่ามั้งเอาวะ
ไม่แจเทียบอ่ะ
เออกุญแจปลอมเขาปั๊มมาดิ
เขาคัดคนเลยเขาคัดคนสดๆเลย
รออะไรพี่เขาคัดคนเลยพี่ไทย
น่ากลัวว่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พี่ไทยนวดหน่อยพี่นวดหน่อยพี่
ตีน้ำมันขึ้นเลยเมื่อกี้ เดี๋ยวไอ้งานนัวกูชอบนะ นักรบแดนใต้เตรียม
โอ้เอเซโว
กระบี่อุดรเทวะอย่างกูอ่ะจินมูวอนอ่ะไม่เคยพ่ายแพ้ต่อสำนักไหนอยู่แล้ว
ลุงครับเหล็ก
ไม่ว่าจะเป็นเก้านภา
โอเคสุดยอด
หรือว่าเจ็ดล่างนภากูก็ไม่แพ้
เหมือนเทพเจ้าดาวเหนือพี่เต๋
ไม่ใช่
เอ้ยฮัลโหลครับ เจ เค ครับ
ครับว่าไงครับ
กี่ล้านเนี่ย
เขาบอกห้าแสนสรุปเอาไงครับ
สรุปเอากี่แสนครับ
เดิมพันสองล้านครับ ชนะผมเอาแสน
เอาตกตกลงยังไงเนี่ยตกลงยังไง
ลุงไม่ต้องคืนตังค์
ไม่ไม่ต้องคืน
อ๋อโอเคอ่าห้าแสนอ่ะ
แค่ห้าแสน
โอเค
ห้าแสน
โอเค
แสนเกมเดียว
โอเคไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยหัวชมพูไอ้สัตว์เดี๋ยวกูจำหน้าไว้มึงชื่ออะไรนะ
เล่นอะไรเล่นอะไรบ้างอ่ะ
อย่างเดียว
เอางั้นผมให้ให้ให้ทาง
โอ้ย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 ไฟ
นี่ไงสัตว์คนไฟลุกโชว์แม่งเลยหนึ่งรอบ
เล่นอะไรครับเล่นอะไรบ้าง
ให้ลุงเลือกเลยครับเล่นอะไรลุงเลือกอะไรก็ได้ครับ
อืม
มันติดไฟเนี่ย
เอาง่ายๆไม่เนี่ย
วิ่งขึ้นเขาโคเคนครับวิ่งขึ้นเขาโคเคน
ไอ้ตี
ใครวิ่งถึงคนแรกใครใครทีมไหนวิ่งถึงครบทุกคนชนะ
อ่าเอาเอาเอางี้ไหมอ่ามามาอย่างนี้ง่ายเลย
วงนัวดี
เนี่ยมาสิบคนแบบไม่ต้องต่อยแบบวัดเลยเนี่ยขึ้นเขาโคเคนไปหอดูดาวหอหอดูดาว
รีบจัด
อ่ะขึ้นหอดูดาวได้ชนะเลยห้าแสนเนี่ย
ไหนหอไหนหอไหน
หอดูดาวไง
บนสุดไงยอด
บนสุดบนยอดอ่ะไอไอตรงไอตรงที่มันเป็นสมุดอ่ะไอไอตรงที่มันเป็นสมุดอ่ะ
ไม่งั้นผมผมต้องรู้แผนที่ก่อนผมยังไม่รู้แผนที่เลย
อ่ะวิ่งอย่างเดียวไม่มีรถครับเนี่ยนะทุกคนในนี้เลยเนี่ยรวมถึง เจ เค กับไลเกอร์ด้วยถ้าใครอยากเล่นอ่ะ
เริ่มนู่นเลย
เนี่ยเริ่มตรงนี้เลยเนี่ยบอกว่าเริ่มวิ่งเลย
อ่ะ
เอาเปล่า
เขารู้ทางพี่เขารู้ทางเราเสียเหลี่ยมเขารู้ทาง
อ้าวแล้วจะเอาอะไรล่ะพี่
ตาม
รู้แต่อะไรอะไรเออ
กูจะรู้อะไรกูก็ไม่รู้เหมือนกันเนี่ย
มันก็วิ่งตาม
เอามาดิมาดิก็วิ่งเลยนะหอไหนก็วิ่งเลยนะ
เอาไปดิไปดิไปดิไปไปไปดิไปดิไปดิ
เอาไอ้เหี้ยมึงเริ่มเลยเหรอไอ้ป้าไอ้เหี้ยนี่เหี้ยไปเหี้ย
เฮ้ยจะต่อยกัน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 ไอ้เหี้ยเราไม่มีเลือดได้สัตว์เขาต่อยมาเราไม่มีเลือดได้ไอ้เหี้ย
อย่าต่อยอย่าต่อยเดี๋ยวตายเดี๋ยวตายเดี๋ยวตาย
เฮ้ยต่อยดิเฮ้ยต่อยดิเฮ้ย
เฮ้ยอย่าต่อยดิอย่าต่อยดิเฮ้ยอย่าต่อยดิเฮ้ยเหี้ยไอ้เซิร์ฟมึงเป็นเหี้ยอะไรเนี่ยไอ้สัตว์เดี๋ยวเขาใช้อาวุธมาเดี๋ยวมึงก็งอแงอีกไอ้เหี้ย
พี่ตีเท้าทางเลยพี่
ไม่ได้ปืนแล้วก็ยิงดิ
เอากี่คนเนี่ยติดคนแรกใช่ไหม
ไม่ไม่ก็คนแรกเลยคนแรกเลยคนแรกเลย
เอาคนแรกเหรอ
โอ้ยมึงใช้ปืนนะไอ้สัตว์
เฮ้ยปืนยิงไม่ได้ปืนยิงไม่ได้เหี้ยเกินไป
ของปืนยิงเลยครับอาตี๋ของปืนยิงเลย
ใครตายวะน่ะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ยิงได้ไหม
ยิงไม่ได้ยิงไม่ได้ยิงไม่ได้
เออเออเออสุดท้ายมันก็ต้องไปไว้กันตรงโอเคอยู่ดี
แล้วใครโกงเราจะยิงนะใครโกงเราจะยิง
เอ้ยบิลลี่ใครโกงมึงจัดการด้วยนะบิลลี่
เนี่ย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 เอ้ยเอ้ยใช่พี่
ใครโกงใครใครตีบิลลี่มันยิงนะบิลลี่มันยิงนะบิลลี่มันยิงนะไม่เกี่ยวนะเอแซฟกรรมการนะ
กลางยิงนะคนกลางยิงนะ
ไม่อย่าโกงกันครับ
ใครต่อยกันเรายิงทิ้งเลย
เราต้องคิดนอกกรอบลุงเชื่อผม
เออกูรู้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 
ดีประกาศทวิตดิ
คนแรกชนะเหรอลุงคนแรกชนะเลยใช่ไหม
คนแรกชนะคนแรกชนะ
เออ
เฮ้ยหรือว่าสิบคนเดียวถ้าคนแรกมันจะไอ้นี่ไปอ่ะสิบคนดีกว่าเดี๋ยวบอกบิลลี่บอกบิลลี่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 สิบคนสิบคนนะสิบคนนะถ้าถึงสิบคนก่อนชนะประกาศด้วย
ถึงไอ้ใครเอาเอ็มร้อยแล้วป่ะเนี่ย
ไม่เราแวะไข่เอ็มร้อยขวดละแสน
มันวิ่งตามกันหมดเลยแต่มันไม่คิดแตกต่างเลย ลายวิ่งอ่ะ
โอ้ยเรานำเยอะอยู่เรานำเยอะอยู่เรานำเยอะอยู่เซิร์ก
จริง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 ดูแล้วเราจะตัดสินใจไปทางไหนดีเนี่ย
กูรู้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  มึงเห็นมึงดูเขาไว้อะเขาที่ขึ้นง่ายที่สุดคือขวาเซิร์กขวาน่ะเขาใหญ่อะไรวะ
เป็ดน่าจะเป็นเป็ดว่ายน้ำนะ
เป็ดเป็ดเป็ดว่ายน้ำเราเราโนหนึ่งโอ้ยโอ้ยไอ้ชิบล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 บ
เป็ดเป็ดเป็ดว่ายน้ำไปสุด
ไอ้ชิบมันมีถังอะดิสัตว์
มันไม่รู้จักแล้วมาเฟียไตกีฬาเป็นยังไงอะลุงพวกมัน แก๊ปตลอดเลยนะ
เออแต่กีฬาเราแชมป์จริงเราแชมป์จริงมันไม่ได้แอบเราหรอกไอ้เหี้ยอะไรเกอร์อะ
มันบื้อลงมันบื้อ
ให้กูไม่เซิร์กให้กูไหม ว่ายน้ำอ่ะ
ไม่ได้ ไม่ได้ลุงไอ้นี่เปล่ามันโกงมันร้อง อุ้ยเหี้ยตีมันไม่โผล่นู้นได้ไงอ่ะ
เออว่ะมันวิ่งไงมันวิ่งกระโดดไงตีมันกระโดดเก่งมันเซียน ผมเชื่อได้ว่าว่ายน้ำผมไวกว่าไอ้ตีเชื่อผมไหม
คนแรก
ครับลงน้ำคนที่สองเป็นลุงแม็กนะ
ไอ้ชิบกูมองไม่เห็นไอ้สัตว์เอ้ยชิบหายแล้ววิบากกรรมกูเลยไอ้เหี้ย โว้ยเอ้ยชิบหาย ถอดฮุดไงวะ ถอดไม่ได้ถอดไม่ได้ ถอดเสื้อเหรอ เนี่ยถอดแล้วเนี่ยไม่ได้เนี่ย เชื่อในสัญชาตญาณแล้วกันใกล้ถึงแล้ว ลูกไหนวะ ลูกนี้แล้วกัน นี่แหละ
พวกเรากำลังคุณลุงรีบเลย
ก็เลยก็เลยเลยก็เลย เหี้ยอะไรก็เลยก็ ไอ้ตีลูกคนไกลเลยเหี้ย เออเดี๋ยววันนี้เนี่ย เฮีย เฮียไม่มีเบอร์เซิร์ชขวาซ้ายวะ อันนี้ก็จะได้อยู่แต่ว่า อันนี้โอ้โหเฮียมันลึกมากเลยอ่ะ โอ้สูงสูงไปสูงไปกูตาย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 ตัวเขากูตายกูแตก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 
อุ้ย
นี่พี่อันนี้ลุง
โอ้ยกูไหลไปอีกแล้ว เหี้ย
ใครชุบนี่
ไม่เราต้องสิบสิบคนนี่เราต้องสิบคน เหี้ยหุบเขาหิมาลัยสัตว์ ตรงไหนถึงสิบคนก่อนอะไลเกอร์ตายเยอะอะไลเกอร์น่าจะไม่ไม่ถึงอะไลเกอร์ตายเยอะอยู่ แต่เขาเฮียมันขึ้นได้เหรอวะไอ้ตรงนั้นนะมันต้องปีนยังไงอะ ขวาก็ไปไม่ได้ ซ้ายก็ตกลงไปตาย นู่นอะกิ้งตกไปตายอีกแล้วไอ้เฮียดูดิ หรือว่าต้องขึ้นทางนู้นอะ
โอ้ย
อ๋อวิ่งแล้วสไลด์ดีกว่า
ลุงสูตรคือพอถึงตรงที่ชันชันใช้อีโมเฮดบัตกดรั่วรั่วขึ้นได้หมดทุกที่
มันไปกันยังไงวะไอ้เหี้ย
หมอมันลงไม่ได้
อุ้ยอุ้ย
โอ้ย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  อุ้ยตั้งกี่คนวะเนี่ย ไม่พอว่ะหนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดอะ
ไม่เดี๋ยวเราชุบเราก็ชุบไม่หมดหรอกต้องรอหมอเดี๋ยวให้หมอชุบแบบซุปเปอร์จะได้แข่งกันต่อ
เราขึ้นไปสองที่บน
เขาละฮอเลยเดี๋ยวผมไป
เออเออ เนี่ยเหยียบหัวเลยเนี่ยเนี่ยเอารถจอดไว้เนี่ยลงมาเลย ค่อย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 ๆ เนี่ยเห็นหินไหมเนี่ยเห็นหินไหมเห็นหินไหม หินกับรถเนี่ย หินกับรถเนี่ยเอารถกันไว้ให้เนี่ย เนี่ยหินเนี่ยหินเนี่ยหินเนี่ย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  เออเออ ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว ใส่ใส่บินแล้วก็ไอ้นี่เลยลูก
ซ่อมฮอซ่อมฮอสำคัญ หนึ่งสองเจ็ดสอง
ฟักไก่ดิ ไอหมาเหม็น มึงกิ้งลงไปข้างล่างสิเหี้ย ไอจุก แจ็คไปทางนั้นไม่ได้แล้วแจ็ค แจ็คมันไปไม่ได้ทางนั้นนะแจ็ค แจ็คมันไปไม่ได้ มันไปไม่ได้ทางนั้นน่ะ ไอ้เชี่ยคนมันยังพยายามไปอีกมันก็ลงมาตายเหมือนเดิมไม่ใช่หรอ ไอ้แจ็คเอาไงดีอ่ะ
ลุง
ฮะ
เราบิดมันเถอะปะ เราบิดแม่งเถอะ
เราต้องชนะดิทางนั้นไปได้ป่าวะหน้ามันต้องวิ่งไปทางซ้ายนู่นน่ะ เปลี่ยนเขาอ่ะ
นู่นเลยครับ
เออเออไปได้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  เว้ย ไอ้เหี้ย เนี่ย
ไม่สนไม่สนมึงพูดแล้วมึงพูดแล้วมึงพูดแล้วไม่สนไม่
อะไรวะเต๋
มึงตีคำพูดไม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้หัวชมพู
ใช่เหรอ
กูมีหลักฐานหมดอย่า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 กูมีหลักฐานหมดไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ความพยายามของกูทำให้ชนะเหรอเต๋ตอนแรกกูจะไม่เล่นแล้วนะ
มันนับวันสุดท้ายมันนับวันสุดท้ายมันพูดเองไม่เกี่ยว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 ไม่สนไม่ฟังไม่ฟังมึงพูดเอง
คนต่อไปดีกว่าป่ะ
พูดเอง
ไม่ก็
ไม่เอามึงพูดเอง ไม่เอา
เขาเห็นก่อนแล้วเขาก็บอกไงเขาโกงอย่างเงี้ย
มันเห็นอะไรอะเห็นอะไรกูยังไม่เห็นเลยนะ ไม่เกี่ยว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 ไม่มึงเอออมึงรับแล้ว ไม่สนไม่รับมึงรับแล้วมึงรับแล้วไอ้เหี้ยมึงดูจำนวนคนเนี่ยมึงดูพวกมึงมีอยู่สามคนพวกกูมีห้าแล้วเนี่ยไอ้สัตว์
แล้วคนเรามันไปไหนหมดวะ
ไอ้เหี้ย
พี่แม่งตกเขาตายกันว่ะ
แล้วพูดยังไม่ถึงยังไม่ทันตกลงเลยนะ
ไอ้ไม่มึงฟังนะมึงฟังนะตั้งแต่ไอ้เหี้ยแรมซี่แล้วกูก็ให้ไอ้เหี้ยมึงวัดคนสุดท้ายกูก็ให้
ผมบริสุทธิ์ใจ
ไม่แล้วกูบริสุทธิ์ใจไหมไม่แล้วกูบริสุทธิ์ใจไหมกูก็ไม่เห็นว่าใครขึ้นมาไอ้สัตว์
คนเนี้ยเขาเห็นแล้ว
กูก็ไม่เห็นกูก็ไม่เห็นกูก็ไม่เห็นตอนเขาไม่ขึ้นมา
ไม่มีใครเห็น
ไม่มีใครเห็นมึงมึงจะแหล่ทำไมวะไอ้สัตว์ไม่มึงจะแหล่ทำไมล่ะไอ้เหี้ยเอ้าตามคำพูดดิตามคำพูดมึงนะตามคำพูดมึงไงคนต่อไปเหี้ยอะไรไงสัตว์
ก็มีคนต่อไปอีกอ่ะ
กูยืนกันห้าคนนะเนี่ยไอ้เหี้ยคนต่อไปมึงก็เป็นสี่ต่อห้าอยู่ดีอ่ะไอ้เหี้ยโอ้ยมึงพูดเองนะเว้ยอันนี้แรมซี่ไม่ได้พูดนะมึงก็พูดแทนนะ
ขอบคุณพันบิดนะครับ
สู้นะครับ เป็นกำลังใจ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับผม ขอบคุณครับ